กับบรรยากาศช่วงดึกๆนะ โอ้โหโว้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 ตัวแรงครับตัวแรง โหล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 เจโจ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆฮะ ห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีครับตอนนี้ บรรยากาศเข้ากะดึกอะวันนี้วันที่สี่แล้ว ชลบุรีนี่ฝนตกทุกวันนะเอารถยนต์ไปสามวัน วันนี้เข้าสู่วันที่สี่ ในการเข้ากะดึกอะก็ ผ่านน้องซ่าไปบ้างฮะ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ยังไม่ไว้ใจเลยนะ เช็คเรดาร์แล้วเมื่อกี้ก็ตกอยู่แถวแถว ศรีราชา ท้องฟ้าตอนนี้สีแดงอะ ยังไว้ใจไม่ได้ฮะ บรรยากาศยามดึกๆอะขี่ไปเล่าไปกับ Forza เช่นเคยมาดูกันซิว่าการเดินทางไปทำงานของผมค่ำคืนนี้ เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง วันนี้ก็เปลี่ยนมุมมองกล้องใหม่ให้ทุกคน Insta สามหกศูนย์นะ X สี่ ติดไว้บนหมวกกันน็อกเลย เดี๋ยวผมมีรูปไปดูนะ นี่ติดไว้แบบนี้เลย ยังงึ้งๆงั่งๆอยู่นะยังไม่ค่อยกล้าขี่เร็วสักเท่าไหร่ กลัวกล้องร่วงฮะกลัวกล้องหลุดนะ แต่ว่าผมก็มี safety นะมีมัดเชือกอยู่ เฮ้ยไฟอะไรนะ เอาอีกแล้ว วิบวับวิบวับ โอ้ตัวนี้กล้องสองตัวนะ GoPro ฮะข้างหน้า Insta ข้างบนนะ อ๋อรถพี่เทศบาลนั่นเองฮะ ฝ่าไฟแดงอีกแล้ว <laughs> บรรยากาศช่วงดึกๆฮะยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีฮะตอนนี้ กับมุมมองกล้องนะมุมมองกล้องสามร้อยหกสิบองศา บนหัวผมฮะตอนนี้บนหมวกกันน็อกผม โอ้ ดูแล้วตลกดีอะ <laughs> แต่ว่าผมอยากเห็นมุมมองไงอยากเห็นมุมมองแบบว่าเออถ้าเราวางหมวกเอ้ยวางกล้องบนหมวกกันน็อกเนี่ยมุมมองจะเป็นอย่างไรฮะผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวรอตัดต่อฮะ
Okay.
ถ่ายที่ความละเอียด สี่ เค ฮะหกสิบเฟรมฮะตัวนี้ กับบรรยากาศช่วงดึกๆนะ โอ้โหโว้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 ตัวแรงครับตัวแรง ก็ผมก็แรงไม่ได้ฮะตอนนี้ต้อง safety กล้องด้วย เพิ่งติดกาวใหม่เนี่ยยังไม่ไว้ใจว่า ตัวฐานเราเนี่ยจะมั่นคงหรือเปล่าฮะ
Okay.
บรรยากาศวันนี้วันศุกร์นะ ศุกร์ที่สิบเอ็ดนะ ก็เป็นวันหยุดยาวของหลายๆท่านนะ น่าจะไปออกทริปกันนะวันนี้วันนี้น่าจะมีหลายคนนะที่ไป ขึ้นเหนือ ไปดูทะเลมงทะเลหมอกกันแน่ สี่วันสามวันเนาะสามวันก็หยุดยาวกัน ชดเชยด้วยนะวันที่สิบสามนะ ส่วนตัวผมก็โรงงานญี่ปุ่นนะโรงงานญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้ <laughs> ก็ทำงานเหมือนเดิมฮะ เราก็อย่าไปว่าเขานะเขาเป็นเอกชนนะเอกชนก็ต้องทำใจฮะ บรรยากาศกับมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะวันนี้ก็จะได้เห็นแล้ว ถ้าถ่ายยาวๆในกล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยทุกคนมันมันตัดต่อยากฮะ มันก็ไม่เชิงกับยากหรอกแต่ว่ามันใช้ความจำเยอะฮะใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลเยอะมากฮะ เพราะมันถ่ายสามร้อยหกสิบองศาเลยไง โอ้ข้างหน้านี่แก๊งทัวริงเนี่ยนะ ไปเที่ยวไหนเนาะเนี่ย ทะเบียนจะหลุดแล้ว <laughs> เฮ้ยข้างหน้าไฟวิบวับ คุณพี่ตำรวจตั้งด่านหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจเลย วันนี้วันศุกร์ด้วย อืม ดูคติอะ ตัวแรงอะตัวแรง โอ้ผมก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงกลางคืนนานเลยนะ เอ๊ะทุกคนข้างหน้าไม่ไว้ใจเลย ผมว่าด่านนั่นนะ ด่านหรือเปล่าวะมันไฟวิบวิบวับวับอะ แต่ว่ามันเป็นไฟสีแดงนะ มันไม่ใช่ไฟแบบว่าสีฟ้า เหมือนไฟพี่ตำรวจ ใช่เปล่าวะ คงไม่ใช่แล้วหายไปแล้วทุกคนหายไปแล้วน่าจะเป็นไฟรถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถยนต์นั่นแหละ สองคันนี้เพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะไปออกทริปกันนะ บรรยากาศยามดึกๆอะกล้องสองตัวเลยตอนนี้ตอนนี้หนักมากนะ <laughs> แต่ว่าหมวกกันน็อกนี่ไม่มีขยับเลยนะทุกคนถือว่าใช้ดีนะรุ่นนี้ ไม่มีโยกเลยนะ ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง อืมฝั่งนู้นฝ่าไฟแดงนี่ว่า เอออย่าหาฝ่าเลยฮะมันไม่คุ้มกับชีวิตนะ รอได้ก็รออะอย่าไปฝ่าเลยไฟแดงอ่ะมันเห็นไปหลายรายแล้วล่ะ แค่ไม่กี่นาทีนะก็อาจจะได้กลับบ้านเก่าวะ เสียงเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้เนี่ย โอเค ไฟเขียวทุกคน ก็อย่ารอช้านะ มันยังเกรงอยู่ <laughs> มีหมวกอยู่บนหัวไอ้มีหมวกมีกล้องอยู่บนหัวนี่มันยังเกรงอยู่ ไฟเหลืองอะ แต่ก็ ผมก็น่าจะทันนะ <laughs> โอเคโอ้มีคนตามหลังผมมาอีก น่าจะฝ่าไฟแดงแล้วคนนั้น จังหวะมันได้แล้ว บรรยากาศช่วง มืดค่ำอะ ช่วง ช่วงอะไรดีช่วงดึกๆอะไม่มืดค่ำเลยช่วงดึกนี่แหละจะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้ ห้าทุ่มยี่สิบสามนาที กับบรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผมนะกับ รถคู่ใจอะน้องซ่าเรานั่นเองนะ <laughs> วันนี้มอเตอร์เวย์คึกคักอะ ไปเที่ยวกันเนาะวันนี้หยุดยาวกัน ส่วนตัวผมก็ อีกหนึ่งอาทิตย์ทุกคนอีกหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะได้ออกเดินทางกันแล้วโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้สกูปปี้แซง Forza ได้ไงเนี่ย วันนี้ก็แค่ลองมุมกล้องฮะ เผื่อเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเออถ้าแบบว่ามุมนี้ถูกใจผมก็จะติดกล้องมุมนี้เลย ลองดูมุมมองนะอยากติดบนหมวกทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเวลาเรามองเวลาเราหันไปอย่างเงี้ย ถ้าติดบนหมวกผมว่าเหมือน กล้องนี่เหมือนเหมือนตาเราเลยนะเวลาเรามองไปอย่างเงี้ยเวลาเราพากไปเออเรามองไปซ้ายขวาอย่างเงี้ย ขวาซ้ายอย่างเงี้ย มันก็จะ หมุนตามไงอืมนั่นแหละผมก็เลยติดที่บนหมวกดีกว่า ถ้าติดที่ ตัวแฮนด์อย่างเงี้ยมันก็ได้แค่มุมเดียวใช่ไหม แต่มันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบด้วยดิเออไม่จำเป็นต้องนี่ก็ได้แต่ว่ามันก็ต้อง reframe เหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าเป็นกล้องพวก Action Cam นะพวก GoPro อย่างเงี้ย มุมมองมันก็จะหมุนตามเราเวลาเราหมุนไปทางซ้ายอย่างเงี้ยไปทางขวาอย่างเงี้ยอ่า โอ้ค่ำคืนนี้พี่สิบล้อจอดนอนเยอะเลยฮะ ไปไม่ไหวแล้ว ทำไมวันนี้ท้องฟ้าสว่างจังเนี่ย หรือว่าเกิดจากพายุสุริยะ พายุสุริยะนะวันนี้ทุกคนระดับ ห้าจี เลยอะ ถือว่ารุนแรงมากอะ เมื่อเช้าก็ไฟดับอีกแล้วไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพายุสุริยะว่าโอ้ดับอยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ มาตอนไหนก็ไม่รู้โอ้นอนเกือบไม่ได้ร้อนมากอะเปิดแอร์ไม่ได้ ห้าทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวฬ่อนะ บรรยากาศค่ำคืนวันศุกร์อะ ก็ยังพอมีรถวิ่งอยู่นะ น้องซ่าตอนนี้ก็วิ่งไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ฮะ ค่าเฉลี่ยนี่ไม่ไหวเลยรอบนี้ค่าเฉลี่ยไม่ดีเลย รูปประแจก็ยังขึ้นอยู่ฮะ <laughs> ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะไว้อย่างนี้แหละ รถ ปีกว่าๆนะ วิ่งได้เท่าไหร่เองเนี่ย กี่กิโลเจ้าวิ่งได้กี่กิโล โอ้ย ตกหลุมตกหลุม มองไม่เห็นทุกคน อ๋อ <laughs> ต้องหาปุ่มไม่เจอครับมันมืดอะวิ่งได้ หกพันห้าสิบสี่ กิโลทุกคน โอ้ รถปีกว่าแล้วนะ กล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยผมว่ากลางคืนสวยกว่า GoPro นะ มันสว่างกว่า GoPro เนี่ยมืดตึ๊บเลย มองแทบจะไม่รู้เรื่องเลยฮะถ้าไฟแบบว่าไม่พออ่ะเนี่ยไฟแบบนี้ แต่ถ้าไปเจอจุดที่มีไฟหน่อยก็โอเค อืมวันนี้ดูคึกคักนะในเขตนิคมเนี่ย โรงงานไหนมีกินเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศยามดึกๆอะ ขี่ไปเล่าไปกับ Forza นะวันนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว ใกล้จะถึงโรงงานผมแล้ว บรรยากาศก็จะดูคึกคักนะบริเวณโรงงานรถเยอะ เป็นช่วงที่พนักงานจะมาทำงานนะ สามกะมีไม่กี่โรงนะที่เปิดสามกะ ก็ทีมงานทั้งนั้นเนี่ย ผ่านพ้นเวลานี้ไปแล้วก็จะเงียบกริบแถวนิคม โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ดวงจันทร์สวยไหม